สามตัวเลขนะครับ สี่ ห้า เจ็ด เก้า สี่คือ โฟร์โนล็อกนะครับ ก็คือรูปแบบใหม่ของเรานะครับ มาถึง หมายเลขแรกนะครับ ที่เราจะเฉลยในวันนี้นะครับ คือหมายเลขห้านะครับ ไปพบกับโปรเจกต์แรกก่อนครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งเลยครับให้กับ เอส บี ไฟว์สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
โอ้โห สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ หนุ่มหล่อทั้งนั้นอะแนะนำตัวก่อนเลย ไล่ตรงนี้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมเต้ เอส บี ไฟว์ ครับ
สวัสดีครับ ผมตี เอส บี ไฟว์ นะครับ
สวัสดีครับ ผมบาส เอส บี ไฟว์ ครับ
สวัสดีครับ ผมคอปเตอร์ เอส บี ไฟว์ ครับ
สวัสดีครับผมคิมมอน เอส บี ไฟว์ ครับ
นี่ห้าหนุ่มแบบนี้นะฮะพี่วุฒิครับถามก่อนเลยทำไมถึงคิดที่จะร่วมโปรเจกต์กับ เอส บี ไฟว์ ครับ
จริงจริงๆแล้วติดแอบติดตามผลงานของน้องมาสักพักนึงครับจากผลงานซีรีส์
ครับผม
นะครับแล้วก็เห็นน้องๆประสบความสำเร็จมากๆในการทำแฟนมีตหรือที่จีนหรือที่กลุ่มในประเทศไทยเองก็ตามเห็นแฟนคลับเยอะมากๆก็เลยมองว่าเฮ้ย
ครับ
ถ้ามันจะดีไหมถ้าเกิดว่าเราจะเอาน้องห้าคนมาทำโชว์เต็มรูปแบบ
อืม
ในรูปแบบหนึ่งที่พวกเราจะทำ
ครับ
ก็เลยมีการไปพูดคุยกับทาง LOVEiS กับทางพี่โอ๋
ครับผม
นะครับจนได้มาร่วมมือกันในโปรเจกต์นี้ครับ
อ่าก็ติดตามมาตั้งแต่แรกแล้วน้องๆล่ะครับรู้สึกไงบ้างจากการที่ โฟร์โนล็อกมาติดต่อความรู้สึกแรกเป็นไง
ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าก็ได้เห็นว่า โฟร์โนล็อก เนี่ยอยู่เบื้องหลังงานที่ยิ่งใหญ่มากๆตลอด สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ในระดับประเทศนะครับ แต่ได้มองเป็นในระดับเอเชียเลยครับ
อืม
ก็ดีใจนะครับที่วันนี้ เอส บี ไฟว์ จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับ โฟร์โนล็อก ครับผม
สุดยอดเมื่อกี้พี่วุฒิพูดถึงโชว์เต็มรูปแบบ
ขอบคุณครับ
เรามีไอเดียไหมครับว่าอยากจะทำอะไรบ้างคือไหนๆแบบเต็มรูปแบบแล้วอ่ะมีไหมฮะ
ถ้าเป็นโชว์แบบเต็มรูปแบบก็จะเป็น
อ่ะฮะ
คอนเสิร์ตที่เป็นแสงสีเสียงของ โฟร์โนล็อก แล้ว
อืม
ในฉบับของ เอส บี ไฟว์ ครับผมใช่
อ่ะฮะ
ถูกครับ
ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วก็คือเราคาดหวังแล้วไม่เราก็คาดหวังให้แฟนๆของพวกเรา แล้วก็คนแบบว่าอีกมากมายที่ได้เห็นผลงานของพวกเรา แล้วก็ โฟร์โนล็อก ที่ทำร่วมกับ โฟร์โนล็อกเนี่ยแบบว่าได้แบบชื่นชมแล้วก็เห็นว่าแบบว่า
ครับ
ศิลปินไทยกับแบบกับ โฟร์โนล็อก เนี่ยก็แบบว่าไม่แพ้แบบไม่แพ้แบบต่างประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื
คาดหวัง
มนะติดตามกันได้แน่นอนนะครับย้ำและ confirm เลยว่าเต็มรูปแบบนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ตีฝากเนื้อฝากตัวหน่อยละกัน
ก็ยังไงก็ฝาก เอส บี ไฟว์ ด้วยนะครับผมยังไงก็บอกเลยว่าปีนี้เรามีโปรเจกต์ดีๆถึงสามโปรเจกต์ด้วยกันเอ่อ เอส บี ไฟว์ เนี่ยก็ รับรองว่าจะไปฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งดีๆเพื่อแฟนคลับครับ
นี่ confirm แล้วนะฝึกฝนฝึกซ้อมนะฮะอ่ะคิมมอนทุกคนนะฮะฝากเนื้อฝากตัวสักเล็กน้อย
ครับก็ถึงพวกเรานะครับจะเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงซีรีส์นะครับผมแต่ในวันนี้นะครับในเมื่อทาง โฟร์โนล็อก นะครับให้โอกาสดีๆอย่างพวกเรานะครับพวกเราก็จะทำเต็มที่ในฐานะของศิลปินด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
นี่อีกหนึ่งอย่างเลยนะฮะที่แบมบอกว่าพิเศษมากๆเลยคือเราเปิดรับความคิดเห็นเหมือนกันนะฮะของแฟนๆนะครับติดตามได้นะฮะผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะของ
ใช่ครับ
โฟร์โนล็อก นะครับเพราะว่าอยากจะให้คอมเมนต์แล้วก็แชร์กันเข้ามาว่าอยากให้ทำอะไรบ้างอยากเห็นอะไรบ้างในโชว์นะครับแล้วเราก็จะเลือกมาแล้วก็จัดเต็มให้กับแฟนๆทุกคนนะครับส่วนตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ เอส บี ไฟว์ ขอบคุณนะครับเชิญ
หมายเลขที่สองนะครับผมว่าทุกคนรอคอยนะครับหมายเลข เจ็ดครับไปชมครับ Yes.
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ 인사부터 하겠습니다. 하나, 둘, 셋.
자, 둘, 셋, come again.
สวัสดีครับพวกเราคือ GOT เซเว่น
ขอเสียงปรบมือครับ GOT เซเว่น สวัสดีครับ 안녕하세요 Hi hello โอ้โห ทุกคน ดีครับ ผมเตี้ยๆอย่างเงี้ยยืนชั้นล่างไปเลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องเทียบเท่านะครับผม <laughs> เรื่องของความเตี้ยนี่จริงๆนะอ่ะอย่างที่บอกครับและอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ GOT เซเว่น ถ้าเราได้เห็น GOT เซเว่น ในไทย แน่นอนจะต้องมี 4NOLOGUE อยู่เบื้องหลัง
แน่นอน
ตลอดเลยถูกไหมฮะพี่วุฒิครับ ปีนี้พิเศษยังไงครับผม
เอ่อ GOT เซเว่น คอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับเป็น World Tour นะครับครั้งที่สองของพวกเขานะครับ
ครับผม
ความพิเศษในเมืองไทยแน่นอนครับอันดับแรกครับ สวัสดีไม่จับครับสปอนเซอร์นะครับ อันดับแรกนะครับแน่นอนครับ มีคนดูมากสุดในโลกครับ สี่หมื่นห้าพัน คนครับ
อ่ะปรบมือครับผม มากที่สุดในโลกเลย
ในโลกครับ
สุดยอด
สามรอบการแสดงครับที่ Impact Arena ครับ เวทีจะถูกออกแบบใหม่นะครับแคทวอล์กยาวที่สุดใกล้ชิดคนดูมากที่สุดครับ
어
และแน่นอนครับผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเตรียมความพิเศษอื่นๆมาอีก เดี๋ยวให้น้องๆได้เล่ากันบ้างครับ
อ่างั้นถามถึงความพิเศษอื่นๆเลยครับผม
이제 어, 곧 있을 월드 투어에서 뭔가 특별한 게 준비되어 있는지 조금 얘기를 해주세요.
어, 당연히 물론 특별한 게 많이 준비되어 있고요.
ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
어, 저희 가
ต้องมีอะไรพิเศษเตรียมไว้เยอะมากๆนะครับ
네, 저희가 어, 삼 일간 공연을 하게 되는데 어, 그 삼 일간 절대 지루하지 않게 아, 정말 다양한 것들 많이 준비했으니까요. 많이 많이 기대해 주셔도 좋을 것 같아요.
ก็เราจะมีคอนเสิร์ต สาม วันติดกัน ซึ่งเราจะทำให้ทุกคนมั่นใจว่าจะไม่เบื่อ สาม วันติดกันวันนี้นะคะ
อืม
ครับผมแล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมีโชว์หลาย
ครับแล้วก็เสิร์ฟครับ
ๆ โชว์ครับผมที่ไม่เคยโชว์ให้หลาย ๆ คนได้ดูก่อนนะครับผมเช่นเพลงใหม่ที่กำลังจะออกมานะครับผมแล้วก็จะเอาเพลงเก่าเนี่ยครับผมมาทำให้เหมือนเป็นเพลงใหม่ลองหนึ่งครับผมด้วยการรีมิกซ์หรือว่าปรับเปลี่ยนโชว์หลาย
อือฮึ นี่
ๆ อย่างครับผมคือจะทำทุกอย่างให้พิเศษที่สุดเพื่อคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โหสามวันนี้จัดเต็มให้กับแฟนๆชาวไทย
ครับ แน่นอนครับ
อย่างแน่นอนนะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับคอนเสิร์ตแล้วก็โชว์สุดพิเศษนี้สามวันเต็มอย่างที่พี่วุฒิบอกนะฮะคนดูมากที่สุดในโลก สิบเอ็ดถึงสิบสาม
พฤษภาคมครับ
พฤษภาคมนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเรื่องของรายละเอียดของการจำหน่ายบัตรนะฮะหรือว่ารายละเอียดอื่นๆต่างๆเนี่ยนะครับดูได้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียนะฮะของ โฟโนล็อกนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับ ก็อต เซเว่
ขอบคุณมากครับ
น ขอบคุณครับ ขออนุญาตใช้เวลาเพียงสักครู่ถ่ายภาพสักเล็กน้อยดีกว่านะฮะเชิญพี่วุฒิตรงกลางเลยครับ
อ่าได้เลย
사진 찍겠습 니 다.
ถ่ายภาพกับก็อตเซเว่น เลยนะฮะ
ถ่ายภาพนะครับ
เรียนเชิญเลยครับ
พี่วุฒิ
ติดตามกันได้นะครับตอนนี้เรายังไม่มีรายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับการจำหน่ายบัตรนะครับแต่ว่าเราจะอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะครับ จากอากาเซ่นะครับเข้าไปดูกันได้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียนะฮะของ โฟโนล็อก นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะฮะทาง Instagram นะครับแล้วก็ Twitter นะฮะแต่ confirm ครับว่าจะเป็นโชว์สุดพิเศษอย่างแน่นอนอันนี้การันตีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับ ก็อต เซเว่น Thank you very much.
เอ่อกว่าจะมาถึงเลขนี้ได้เนี่ย คิดมาสองปีครับคิดอย่างเดียวครับสองปีเคยเล่าให้พี่เล็กพี่เสือฟังด้วยวันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ คิดมาเดียวสองปีครับเดี๋ยวหลอกมาเรื่อยๆคือมันคือมันคืออย่างที่บอกครับว่าเราเรียนรู้จาก process การทำงานของเกาหลีครับว่าเอ๊ะทำไงดีที่เราจะให้ ทุกค่ายหรือบริษัทต่างๆเนี่ย cross กันได้หรือทำงานร่วมกันได้ในเชิง entertainment นะครับไม่อยากคุณกรณ์สวัสดีครับไม่อยาก ไม่อยากแบ่งแยกแบ่งค่ายอะไรเงี้ยครับนี่คือเป็นอาจจะเป็นแบบความคิดของเด็กๆวัยรุ่นคนหนึ่งครับแต่รู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆก็เลย ไปคุยพี่ยงก่อนเลยนะครับไปคุยพี่ยงก่อนว่าพี่ยงเราทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนสุดท้ายคือ ไปคุยกับพี่ยงซีซีนาดาวนะครับไปคุยกับทางทีมแกรมมี่อมิโวนะครับ สุดท้ายก็คือเราได้สามค่ายครับก็คือ แกรมมี่ครับนาดาวครับแล้วก็โฟร์ล็อกครับเทศิลปินมารวมกันนะฮะเป็นเก้าคนนะครับเกิด Project Nine ขึ้นมาครับผม
นี่แหละครับ Nine by Nine ครับ ขอเชิญพี่วุฒิออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้โห แต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นนะฮะ ถามกันเลยดีกว่า รู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าขอบอกว่าเก็บความลับมาเป็นนานมาก
ผมมาเยอะมาก
มันนานมากๆ และเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนแบบ
นานครับนาน
รอคอยแล้วก็ติดตามรอฟังอัปเดตมาตลอด รู้สึกไงบ้างครับวันนี้เราได้เราได้ปลดปล่อยแล้ว เราได้ Nine by Nine เต็มๆแล้ว
ครับผมก็คือที่จริงเราเริ่มโปรเจกต์นี้มาแบบนานมากๆแล้วคือพอเราเริ่มปุ๊บเราก็เริ่มเรียนแบบเรียนร้องเพลงเรียนเต้นแล้วก็เรียนการแสดงด้วยคือ
ปีหนึ่ง ครับผม
เราตื่นเต้นกันมากๆครับที่มันมันมาถึงวันนี้แล้ววันที่แบบพวกเราได้เปิดตัวจริงๆนะ
อืม อือหืออือหือโอ้โหซ้อมกันมานานนานนี่คือประมาณกี่เดือนฮะ
ประมาณตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้ว
กันยาปีที่แล้วเก็บตัวนะฮะ
ครับผม
ไม่ยอมให้ใครเห็นว่าเรามาประกอบร่างกันเป็น Nine by Nine แบบนี้ใช่ไหมฮะอ้าวต้องถามพี่วุฒิกันฮะ Nine by Nine นี่ทำไมที่มาของชื่อนี้คืออะไรฮะ
ครับ จริงจริงๆผมย้อนโปรเจกต์ก่อนนิดนึงตอนแรกอ่ะ
ครับ
ก็ทำไปทำไป develop ไปนะคือทำไปคิดไปจริงๆผมเชื่อว่าน้องหลายคนยังไม่ทราบเลยว่า จริงๆก่อนที่มาเหลือเก้าคนเนี้ยครับ เป็นร้อยนะครับถามเป็นร้อยเนี่ยดูไม่เยอะแต่ครึ่งหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวแบบบันเทิงกับครึ่งหนึ่งที่เป็นเด็กใหม่เลยฮะเราผ่านการ
โอ้โห ครับผม
casting กับ audition มาหนักมาก
อืม
นะครับจนสุดท้ายมาจบที่เก้าคนเราก็อยากได้ชื่อที่ เฮ้ยมันเข้าใจง่าย
ครับผม
เรียกง่ายแล้วเป็นสากลนะครับบังเอิญว่าคำว่านายก็คือนออายอนายมันคือเหมือนคำนำหน้าของผู้ชายนะครับบวกกับเลขืเก้า
อืม อ ม ครับ
ของในภาษาอังกฤษที่เป็นนายนะครับ
อืม
เป็น multiple ก็เป็นความมหัศจรรย์ตัวเลขครับเก้าคูณเก้า
ครับ
นะครับหรืออ่านว่า nine by nine เนี่ย
อืม
ก็คือแปดสิบเอ็ด แปด แปดบวกหนึ่งยังไงก็คงเป็นเก้าฮะ
เออแปดหนึ่งไม่ได้ก็
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อโปรเจกต์ว่า nine by nine ครับ
อ่างั้นถ้าเห็นผู้หญิงนี่ฟาวแน่นอนไม่ได้ ต้องนายนายเท่านั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้ผู้ หญิง
Nine by Nine ออกมาแล้วนี่เก้าคนแบบนี้
ครับผม
นะครับผม แล้วหลายคนก็ยังคงจะสงสัยครับว่าสรุป Nine by Nine คือยังไงฮะบอยแบนด์หรือว่าจะมาเล่นซีรีส์หรืออะไรครับพี่วุฒิครับ
คืออย่างที่บอกครับว่าเราต้องการทำ ไอ เอ็น ซี เป็นภาษา marketing มากเป็น ไอ ซี full campaign นะครับก็คือว่าเราต้องการทำทุกชิ้นงานออกมาให้ครอบคลุมสามร้อยหกสิบองศานะครับ
ครับผม
ทั้ง on air ออนไลน์ on ground โปรโมชั่นก็คือพูดง่ายๆว่าตอบโจทย์คือเป็นของขวัญให้กับแฟนๆคลับและยังตอบโจทย์การตลาดให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนชิ้นงานแรกที่จะออกมานะครับ
อืม
เอ่อก็จะเป็นในส่วนของ ซีรีส์ครับโดยพี่ยงทรงยศ
อือหือ
นะครับตามมาด้วยเพลงครับผลงานเพลงเนี่ยก็จะร่วมมือกันทำนะครับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในวันที่
ครับผม ครับ
ยี่สิบเจ็ด นะครับให้แบบให้รายละเอียดนะครับแล้วก็แน่นอนครับพอเรามีเพลงมีได้ดู
ได้ครับ
เอ็ม วี เท่ๆแล้วถามว่าทุกคนแฟนๆว่าทุกคนอยาก สัมผัสกับ live show หรือคอนเสิร์ตหรือโชว์พิเศษจากทั้งเก้าคนได้ดูแน่นอนครับทั่วประเทศครับ
ครับผม อืมปีสองพันสิบแปดนี้
ในปีนี้ครับ
อ่าติดตามกันได้นะฮะแล้วซ้อมนี่ซ้อมไปถึงไหนบ้างครับซ้อมทำอะไรกันบ้างไหนลองบอกรายละเอียดสักเล็กน้อย ใครอยากจะแชร์ไหมครับหรือยังเป็นความลับอยู่สักนิดสักนิด
อ่าจริงๆก็อยากจะให้ติดตามโดยละเอียดตอนช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว
ครับผม
อย่างที่พี่วุฒิบอกมาเลยครับ เมื่อกี้พวกเราอยู่หลังเวทีได้ยินพี่วุฒิพูดตลอดครับว่าโปรเจกต์นี้มันถูก develop หรือว่ามันถูกการแบบ เปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะครับ พวกเรามีการอัปเดต
อืม
พวกเรามีการพัฒนากันตลอดเวลา เรียกได้ว่าทุกวันนี้ที่เราทำอยู่คือครบเครื่องครับ ตั้งแต่การแสดงจนถึง part ที่เป็นเกี่ยวกับดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืมครบเครื่องจริงๆ
ครับ
ก็ยังไม่บอกรายละเอียดนะเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์กันนะครับแต่ติดตามได้อย่างที่พี่วุฒิแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็คือวันอังคารนี้นะครับที่ Emporium Gallery นะครับเริ่ม หกโมงเย็นเป็นต้นไปทุกรายละเอียดเดี๋ยวจะบอกกันอย่างแน่นอนนะฮะกับการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Nine by Nine นี่แหละครับอย่างที่พี่วุฒิได้บอกตอนต้นนะครับว่าเตรียมพบกับโชว์แบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะจัดเต็มสไตล์ โฟโนล็อกครับกับ เอส บี ไฟว์ ได้เลยนะฮะเร็วๆนี้ครับ แล้วก็อย่างที่แบบได้บอกไปนะครับเรามีแคมเปญด้วยนะครับสำหรับ แฟนคลับทางบ้านนะครับถ้าอยากจะมีไอเดียอยากมาแชร์กันว่าอยากเห็นอะไรบ้างอยากเห็นหนุ่มๆทำอะไรบ้างก็มาแชร์กันเข้ามาได้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียของ โฟโนล็อกนะฮะทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น Instagram นะฮะ Facebook และก็ Twitter นะครับติดตามกันได้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ เอส บี ไฟว์ ครับ และขอเรียนเชิญ Nine by Nine ครับกลับขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เดี๋ยวลงไปสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมนะครับผม ขอเชิญ Nine by Nine เลยครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง โอเค นี่แหละครับนายนายทั้งนั้น ไม่มีสาวๆครับโปรเจกต์นี้มีแต่นายครับ โอเค แหมพี่วุฒิเข้าไปนี่ก็กลมกลืนนะฮะเป็น ten by ten ได้เลยนะฮะเนี่ย สุดยอดครับใช้เวลานี้สักครู่นะฮะ อย่างที่บอกกันไปครับใครที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะอยากจะติดตามรายละเอียดของโปรเจกต์ที่พี่วุฒิตั้งใจมากๆโปรเจกต์นี้นะฮะคิดอยู่สองปีเต็มครับก็ไปกันได้ครับกับงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้วันอังคารครับที่ Emporium Gallery หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณ Nine by Nine ครับ ขอเสียงปรบมือด้วย และขอเรียนเชิญ เอส บี ไฟว์ นะฮะ Nine by Nine อยู่นี้สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวถ่ายภาพรวมกับ เอส บี ไฟว์ ด้วยนะครับ เชิญ เอส บี ไฟว์ ครับ นี่เลยครับ โปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่นะฮะต้อนรับปี สองพันสิบแปด นะครับ และแน่นอนครับกับการครบรอบการที่จะก้าวเข้าสู่ปี สิบเอ็ด ของ โฟโนล็อก แล้วนะครับ เป็นการก้าวเข้าอย่างแข็งแกร่งแข็งแรง วิสัยทัศน์การไกลนะฮะแล้วก็มอบความสุขให้กับผู้คนจริงๆครับ แต่ว่าวงการนี้มีสะเทือนอย่างแน่นอนนะครับ นี่เป็นหมายดีๆครับจาก โฟโนล็อก นั่นเองนะฮะกับโปรเจกต์ดีๆที่จะมอบให้กับทุกท่านนะครับ และอย่าลืมนะครับกับอีกหนึ่งโปรเจกต์หมายเลขเจ็ดนะฮะนั่นก็คือ GOT เซเว่น นั่นเองนะครับผม สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ มี World Record อีกแล้วนะฮะ กับการที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกนะฮะรวม สาม วันแล้ว โอ้โห หลายพันคนกันเลยทีเดียวครับ รายละเอียดการจองบัตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนนะฮะ อัปเดตให้ทราบนะฮะ เข้าไปดูกันได้ทางโซเชียลมีเดียของ โฟโนล็อก นะครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะฮะ เอส บี ไฟว์ และ Nine by Nine ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ เชิญพักผ่อนด้านหลังได้เลยนะครับผม Thank you ครับ เรียนเชิญเลยครับ